ตอนนี้ใน Roblox ก็ได้มีตัวละครมาใหม่อีกแล้ว มาเดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครตัวนี้กันนะ ให้ดูเลย นี่คือตัวละครของเล่นไดโนเสาร์ตาบอด เนี่ยมันเขียนจริงๆนะว่าของเล่นไดโนเสาร์ตาบอด ถือว่าเป็นตัวละครตัวแรกเลยก็ว่าได้นะ ที่แบบว่ามีลูกเล่นที่แบบว่าลูกตามันเด้งๆออกมาแบบเนี้ย เพราะว่ามันคือของเล่นไดโนเสาร์นั่นเองนะ แต่ว่ารูปร่างมันก็น่ารักมากๆเลยทุกคน อันนี้ไม่ใช่ขนจมูกนะ <laughs> คือขนตาพี่นิวเองนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวละครตัวนี้กัน ดูซิว่าถ้าเกิดเข้าไปอยู่ใน Brookhaven เนี่ย หรือว่าไปอยู่ตาม map ต่างๆเนี่ย มันจะน่ารักหรือว่ามันจะยังไงก็ไม่รู้นะ ดูจากตามันที่มันเด้งดึงมาแบบนี้ แล้วเราก็มาทำการสลับร่างนี่เลย สลับร่างเป็นไดโนเสาร์ตัวนี้จะเห็นว่าพอเราเอาตัวละครตัวนี้มาใช้เนี่ย ตามันก็ยังเด้งดึงอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราเอาไปใช้ใน map เนี่ย มันจะยังเด้งดึงแบบนี้ไหม ไปดูกันว่าถ้าเกิดพี่นิวใช้ตัวละครตัวเนี้ยใน Brookhaven น่ะ จะมีใครสนใจแล้วก็เห็นถึงความน่ารักไหม เดี๋ยวขอปรับรูปร่างก่อนนะทุกคนนะ อยากปรับให้มันแบบเป็นตัวแบบน่ารักน่ารักอ่ะเอาแบบว่าอ้วนๆน่ารักน่ารัก เอ๊ะมันจะอ้วนเราไหมเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้ละกันนะ ให้มันดูเตี้ยๆท้วมๆน่ารัก เอาแหละ เดี๋ยวเราเอาเข้าไปใน map กัน เฮ้ย จะบอกว่าพอมาอยู่ใน Brookhaven แล้ว แต่พอเอาเข้ามาเล่นใน map เนี่ย มันก็ยังตาแบบโดดๆอยู่นะ เขาเรียกว่าตาโดดละกัน ถ้าเกิดเรียกว่าตาปิ้นเนี่ยจะดูน่ากลัวเกินไป มาดูกันว่าจะมี เป็นไง เล่นกีตาร์ให้สาวฟังแล้ว รู้สึกว่าเข้ามาทีไรเนี่ยก็เจอแต่คนจีบกันนะ เรามันคนโฉดนะ เราไปหาคนรับเลี้ยงดีกว่า พอเราใช้ตัวละครนี้ทุกคนดูท่าทางการเดินนะ น่ารักมากอะทุกคน ขยับแค่ขานะ แต่แขนไม่ขยับ มันก็เลยทำให้แบบว่าดูน่ารักมากเลยอะพี่นิวมั่นใจว่าตัวละครตัวนี้จะไม่โดนแบน มั่นใจแน่นอน แล้วเราก็มาเจอคนไทยแน่นอน ชื่อว่าออม ดูจากการแต่งตัวเนี่ยไม่น่าเป็นคนที่ไหนได้ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าออมเนี่ยจะแบนเราไหมแล้วออมก็หันมาเห็นเรา เป็นไงล่ะ ออมแต่งหน้าแบบจี๊ดจ๊าดมากอะใส่เสื้อน้ำตาช้างด้วยอะเป็นไง นี่แล้วก็เอกลักษณ์ของคนไทยนะ ก็จะมีพวงกุญแจเป็นฉลามแบบนี้ ไม่รู้ว่าออมตกใจลูกตาหรือเปล่านะออมยืนนิ่งมากเลยอะสงสัยว่าออมตกใจลูกตาเรา แล้วออมก็พิมพ์มาว่าตัว แล้วก็เซ็นเซอร์ หรือว่าออมพูดไม่เพราะนะ <laughs> ทำไมถึงเซ็นเซอร์ล่ะ ออมพูดไม่เพราะหรอ เรียบร้อยทุกคน โดนแบนเฉยเลย ทั้งที่เราก็ยังไม่ทำอะไรเลย พี่นิวมั่นใจว่าตัวละครตัวนี้จะไม่โดนแบน มั่นใจแน่นอน เราผิดตรงไหนอะออม เราผิดตรงไหน แค่ลูกตาเราปิ้นเอง ตอนแรกเรามั่นใจมากนะว่าเราจะไม่โดนแบนนะ แต่เราก็โดนแบนอยู่ดี และเราก็เดินมาเจอคนไทยอีกแล้ว ชื่อว่าอะละไลคะโลทะละนะคะ เป็นชื่อที่แปลกมาก คนไทยแน่นอน นายคือเจ้าของบ้านใช่ไหม นายเห็นลูกตาที่ปิ้นๆของเราหรือเปล่า แต่ว่าเราจะไม่แสดงตัวว่าเราคือคนไทยนะ แล้วก็ทำการทักทายนายคนนี้ไป เขาคือเจ้าของบ้านไหม ใช่ นี่ไง ชื่อตรงกัน เขาคือเจ้าของบ้านแหละ เลยบอกเขาไปว่า adopt me รับเลี้ยงได้ป้า อยากได้ของเล่นไดโนเสาร์ไปไหม ถ้าอยากได้ก็รับเลี้ยงฉันสินะแล้วเขาก็เดินหนีไปโอเคไม่สนใจเฮ้ยหรือว่าเขาไม่ชอบลูกตาเรานะหรือว่านายจะเปลี่ยนใจก็ได้นะให้นายนายจะเปลี่ยนใจก็ได้นะถ้าเกิดเราเข้าไปเขาจะแบนเราไหมเนี่ยเปลี่ยนใจไหมกดกิ่งอีกสักรอบหนึ่งเราก็จะตื้อถึงที่สุดเราจะตื้อถึงที่สุดเราจะตื้อถึงที่สุดนี่นายไม่สนใจที่จะแบบรับเลี้ยงเราเลยเหรอ นอกจากจะไม่สนใจแล้วยังปิดไฟในบ้านแล้วก็ปิดม่านด้วยนะเราอุตส่าห์พิมพ์ภาษาไทยนายก็ไม่สนใจนายก็วิ่งขึ้นบันไดไปบ้านหลังนี้คนไทยไหมไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะอยู่ในบ้านแหละนะมาติ๊งตองนี่ไงอยู่ชั้น2ตรงนี้กันอยู่กันหลายคนด้วยอีกรอบหนึ่งได้ยินเสียงกิ่งไหมจ๊ะได้ยินเสียงกิ่งหรือเปล่าก็ยังไม่มีใครลงมานะเหมือนกับว่าจะมีคนมาแล้วนะนั่นไงมีคนมาแล้วอุ้ยมากันหลายคนเลยถ้าเกิดเขาเห็นของเล่นไดโนเสาร์ที่แบบว่าลูกตาปิ้นได้เขาจะแบนไหมเนี่ยแล้วก็แบบว่าทักทายเขาไปนะแล้วเขาก็พิมพ์ภาษา น่าจะเป็นภาษาอินโดนะเดี๋ยวขอแบบว่าเปิดโหมดภาษาไทยก่อนนะพิมพ์ว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าน่ารักเขาบอกว่าเราน่ารักนี่ไงแปลออกคำเดียวคือน่ารักถ้าเกิดเราน่ารักก็รับเลี้ยงเรางั้นก็ adopt me สิ adopt me เธอไม่ต้องกลัวลูกตาเรานะเราเป็นของเล่นไดโนเสาร์ลูกตาเราเลยปิ้นแบบนี้แล้วเขาก็บอกว่าอะไรเนี่ยมาเถอะทุกคน แสดงว่าได้ใช่ไหมทุกคนนี่คือรวมเราด้วยเปล่าโอเคน่าจะรวมเราด้วยแหละเย้ ในที่สุดก็มีคนเห็นถึงความน่ารักเราแล้วนี่ไงเขาบอกโอเคเนี่ยโอเคไม่โดนแบนไม่โดนแบนแล้วไม่โดนแบนแล้วแต่พอของเล่นไดโนเสาร์มานอนนะจะเห็นว่าลูกตาไม่ปิ้นนะเห็นไหม <laughs> พอมานอนนี่คือลูกตาไม่ปิ้นนะแต่ว่าถ้าเกิดยืนลูกตาปิ้นโอเคพอเรามาอยู่ในคอกแบบนี้ดูน่ารักดีนะแล้วเธอก็พิมพ์อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยแปลออกแค่คำว่าฉันขนาดเปิดระบบแปลแล้วนะก็ยังแปลไม่ออกเธอบอกว่าสัตว์เลี้ยงฉัน เธอบอกว่าเราคือสัตว์เลี้ยงเธอนะตกลงเราเป็นของเล่นหรือว่าเราเป็นสัตว์เลี้ยงก็ช่างเถอะแล้วเธอก็อ้าว อะไรอ่ะอีกแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวอีกแล้วเหรอก็ตอนแรกเธอบอกว่าเราเป็นสัตว์เลี้ยงเธอแล้วเธอก็ดูชอบเรามากแล้วทำไมต้องแบนด้วยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอต้องแบนเราด้วยล่ะเอางงไปเลยคราวนี้เดี๋ยวลองปรับเป็นตัวเล็กๆดีกว่านะนี่เอาเล็กสุดนะเพื่อที่ว่าจะได้ดูเหมือนของเล่นไงพอตัวเล็กแบบนี้ก็ค่อยดูเหมือนของเล่นไดโนเสาร์หน่อยจากการที่มีความมั่นใจว่าจะไม่โดนแบนบ้านสักหลังแต่ว่าเราก็โดนแบนไปแล้ว2หลังมาที่บ้านนี้ดีกว่าอะไรเนี่ยเธอเขียนป้ายว่า I will adopt you I love kids so much เธอบอกว่าเธอรักเด็กแล้วเธอพร้อมที่จะเลี้ยงเด็กทุกคนแต่เราไม่ใช่เด็กเนี่ยสิเราเป็นของเล่นไดโนเสาร์เธอจะรังเกียจลูกตาที่มันปิ้นๆออกมาไหมดีจ้าดีจ้าเลี้ยงฉันไหมจ้าฉันน่ะเป็นของเล่นไดโนเสาร์นะใครขออุ้มเนี่ยดูซิน่าจะเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ยเจ้าของบ้านไหมเจ้าของบ้านชื่อว่าคริสตันงั้นก็แปลว่าเธอคนที่อุ้มเราเมื่อกี้นี้คือเจ้าของบ้าน โดนแบนอีกแล้ว เธอบอกว่าเธอรักเด็ก แต่เธอก็ไม่ได้บอกว่าเธอชอบไดโนเสาร์นะ แล้วเธออาจจะไม่ชอบตาที่ปิ้นๆของเรา และนั่นแหละการโดนแบนบ้านหลังที่3บ้านนี้มีเด็กด้วย บ้านนี้มีเด็ก สนใจไหมจ๊ะอีหนูจ๋า สนใจไดโนเสาร์ตาปิ้นไหมจ๊ะ และเด็กคนนี้ก็ขอเราอุ้มแม่โอ้โหอุ้มเทินหัวเลย <laughs> เฮ้ยเอากลับบ้านใช่ไหมแม่แม่แม่หนูเจอของเล่นแม่แม่จ๋าหนูเจอของเล่น ดูเหมือนกับว่าเธอชอบเรานะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเธอจะแบนเราไหม เราไปไหนแล้วล่ะ เอาเรามาวางไว้ในบ้านแล้วเธอก็หายไปเลย เธอไม่เล่นกับเราอะอ๋ออยู่ในห้อง อ้าว อะไรเนี่ย มันบ้ามันบอมากเลยนะ หลังที่สี่เฮ้ยเดี๋ยวมันแปลกมากเลยอะจะบอกว่าทุกคนเนี่ยดูเหมือนจะชอบเรานะ แต่พอเขาเอาเราเข้าไปในบ้านเนี่ยเขาก็แบนเราอะงงมาก แล้วเราก็มาเจอคนไทย นี่คนไทยกำลังยืนทักทายกันอยู่ กางเกงลายช้างนะ แล้วก็มีพวงกุญแจฉลาม คนไทยแน่นอนนะ แล้วก็มีป้ายว่าไม่เชื่อครับโมอยากได้ของเล่นไดโนเสาร์ไหม อยากได้ของเล่นไดโนเสาร์หรือเปล่า อ้าว อีกแล้วเหรอ เราจะร้องไห้แล้วนะ นี่เราโดนแบนบ้านหลังที่5แล้วนะทุกคน ในเซิร์ฟนี้หลังที่1หลังที่2หลังที่3เป็นไงทุกคน พอมองจากมุมนี้นี่เป็นไงแดงเถือกเลย แดงเถือก3หลังเลย แล้วเราก็มาเจอเธอคนนี้ ดูเหมือนกับว่าเธอกำลังสร้างแคมป์นะ เราก็เลยบอกเธอไปว่ารับเลี้ยงฉันไหม ได้ไหม ฉันคือของเล่นไดโนเสาร์นะ ไม่ต้องกลัวตาปิ้นๆของฉันหรอกนะ ได้โปรดเถอะ เพราะว่าตอนนี้โดนแบนบ้านมา5หลังแล้ว แล้วเธอก็บอกโอเค เย้ เธอบอกโอเคแล้ว เหมือนกับว่าตอนนี้เธอกำลังแบบว่าสร้างแคมป์อยู่ งั้นเดี๋ยวเรามาช่วยเธอสร้างแคมป์ดีกว่า เราก็ช่วยเธอสร้างแคมป์เลยนี่ โดยการช่วยวางแคมป์นะ หรือว่าเธอกำลังจะเปิดกิจการทำแคมป์ก็ไม่รู้ ช่วยเธอวางไป รู้สึกว่าตอนนี้มันยังไม่สวยนะ เดี๋ยวเราแบบช่วยวางไฟนะ ช่วยวางไฟประดับไว้ตรงนี้ นี่ วางเข้าไป สวยเลยแบบนี้อ้าวหมดแล้วว่าวางไม่ได้แล้ว เราช่วยวางได้แค่นี้นะ พอมองมุมนี้นี่คือแคมป์ดูสวยมาก แล้วเธอก็มีการขายคอมพิวเตอร์ขายมือถือ iPhone ตรงหน้าแคมป์ด้วยเป็นไงสุดยอด งั้นเดี๋ยวเราช่วยวางร้านขายของอีกนะ นี่เราก็ช่วยเธอวางร้านขายไป ขายกาแฟแล้วกันนะมีร้านขายมือถือ <laughs> แล้วก็มีร้านขายกาแฟ ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอตกแต่งเสร็จหรือยังอะอ้าวเธอหายไปไหนแล้ว เมื่อกี้เธอวาร์ปหายไปเลย นี่เธอทิ้งเราเหรอ เธอทิ้งให้เราอยู่แคมป์คนเดียว เธอรับเลี้ยงเราแล้ว เธอก็ทิ้งเรา แล้วเธอก็กลับมาแล้วโอ้โห ตอนแรกเรานึกว่าเธอจะทิ้งเราไปซะแล้วอ่ะลุกก็ได้อุ้ยจะบอกว่าน่ารักจังเลยอ่ะ พอเป็นท่านั่งแบบนี้คือน่ารักมาก แล้วเธอก็หายไปอีกแล้วอ้าวพอเรามาเจอเจ้าของ เจ้าของไม่แบนเราก็จริง แต่เจ้าของก็ทิ้งเราไป <laughs> จะดราม่าทำไมเนี่ยนี่เอาไปเล่นนะ โอ้จะบอกว่าเจ้าของคนนี้เล่นกับเราด้วยอ่ะเฮ้ย เราเจอเจ้าของที่จริงใจแล้วเย้ เจ้าของคนนี้เล่นกับเราด้วยเขาส่งเป็นตุ๊กตาฮิปโปให้กับเราของเล่นไดโนเสาร์ที่เล่นของเล่นฮิปโปอีกทีหนึ่งจะบอกว่าพอเราได้ลองใช้ท่าเต้นนี้ มันก็ดู <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะส่งเงินให้เราด้วย เป็นไงส่งของเล่นไม่พอส่งเงินให้เราด้วยส่งกล่องของขวัญให้เราอีกบอกแล้วว่าเราเจอเจ้าของที่จริงใจหลังจากที่เราโดนแบนบ้านมา5หลังพอใช้ตัวละครนี้แล้วก็มาเต้นท่านี้ มันก็ดูน่ารักดีเนาะน่ารักก็ได้รู้สึกว่าเราเจอคนไทยบินได้นะคนไทยแปลว่าอิสระนี่นายคนนี้บินได้เลยนี่ไงเขาบินได้โอ้โหบินได้ขนาดนี้เลย เฮ้ยนายบินได้ไงอะว่าแต่นายสนใจของเล่นไดโนเสาร์หรือเปล่าแล้วเขาก็พิมพ์มาว่าเฮ้ยไดโนเสาร์แล้วเขาก็ขออุ้มมาเนี่ยอ๋อใช่ทุกคนว้าวเขาพาไดโนเสาร์บิน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยแล้วเขาก็พาบินอีกแล้วโอ้ยเฮ้ยจะบอกว่ามันบั๊กว่ายน้ำก็จริงนะแต่ก็ไม่เคยเห็นบั๊กบินแบบนี้เลยบินขึ้นไปได้ไงขนาดนั้นน่ะอุ้ย บินสูงด้วยโอเคสรุปว่าการที่เราเนี่ยมาใช้ตัวละครตัวนี้ซึ่งเป็นตัวละครของเล่นไดโนเสาร์ตาปิ้นเนี่ยจะบอกว่ามันก็เป็นตัวละครที่มีลูกเล่นนะแต่ว่าบางคนก็อาจจะกลัวก็ได้นะทุกคนกลัวความตาปิ้นของมันถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ดูน่ารักผสมกับน่ากลัวหน่อยๆครั้งหน้าจะมารีวิวตัวละครตัวไหนก็คอยติดตามกันดูด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆดูเหมือนกับว่ามีคนถูกใจของเล่นไดโนเสาร์แบบเราแล้วนะเพราะว่าเขาเอาเกาะไหล่ไปเลยพอเราได้มาเกาะไหล่แบบนี้เราก็เหมือนของเล่นไดโนเสาร์จริงๆนะแต่สังเกตไหมว่าพอตอนเราเกาะไหล่เนี่ยตาเราจะไม่ปิ้นก็ดีเหมือนกันนะเจ้าของเราจะได้ไม่กลัวดูเหมือนกับว่าเขาจะพาเราไปว่ายน้ำ <laughs> โอเคพาเรามาว่ายน้ำนะ แต่จะบอกว่าพอเราอยู่ในน้ำตาเราก็ไม่ปิ้นเฮ้ยโอ้โหพอเราอยู่บนบกตาเราก็ไม่ปิ้นเอ้าแปลว่าตอนนี้อ้าวปิ้นอยู่ดี <laughs> พอว่ายแบบนี้เหมือนเราเป็นจระเข้เลยเฮ้ยลงน้ำตาไม่ปิ้นโอเค